งานพิธีครอบครูไหว้ครูใหญ่ประจำปีสำนักสักยันต์อาจารย์เหล็กดำ วันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2566 นี้ ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนพวรรณ คุณสาโร วัดเสนานิมิต ท่านเป็นเกจิชื่อดังในทั้งไทยและเทศ ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของอาจารย์เหล็กดำ มาปลุกเสกเลขยันต์ให้ศิษยานุศิษย์ ในครั้งนี้ทางสำนักได้จัดทำการสักยันต์ให้ศิษยานุศิษย์ 108 คน โดยไม่มีค่าใช้จ่าย เพียงเตรียมเงิน มาเพียง 6 บาท ห้ามขาด ห้ามเกิน เพื่อใส่ขันห้าขมาครูเท่านั้น ผู้ต้องการสักสามารถเดินทางมาสักตั้งแต่วันที่ 30 เมษา และ 1 พฤษภาคม เสกปลุกเป่าเลขยันต์ คาถาโดย พระเดชพระคุณหลวงพ่อนพวรรณ คุณสาโร พระอาจารย์ของอาจารย์เหล็กดำ ถือได้ว่าเป็นโอกาสดีที่หาได้ยากยิ่ง จงบอกญาติบอกเพื่อนส่งต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อเสริมสร้างตบะบารมีให้ตัวเอง
เอหิคาถัง ปิยังกาโย ทิสาปาโมกขัง อาจาริยัง ครูปาทัง อาคัจฉัยหิ นะโมพุทธายะ จากศาสตร์และศิลป์อันงดงามเข้มขลัง สืบสานถ่ายทอดต่อเนื่องกันมายาวนานนับพันปี เดินทางมุ่งมั่นเสาะแสวงหาครูบาอาจารย์ ผู้ที่ทรงเวทวิทยาคมอันเอกอุ รวบรวมให้เป็นศาสตร์และศิลป์ เป็นเอกลักษณ์อันวิจิตรงดงามเข้มขลัง เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทางสำนัก ทรงคุณค่าเลื่องชื่อลือนาม แห่งเส้นสายลายยันต์ เข้มขลังเปี่ยมล้นด้วยเวทวิทยาคมอันเอกอุ ศักดิ์สิทธิ์ด้วยบารมีพลังแห่งแรงครู อันตัวกูนี้ก็ศิษย์ที่มีครู บรมครูปลุกวิชาอาคมแต่หนหลัง กูเล่าเรียนวิชาอาคมไม่เบียดบัง ครูนั้นสั่งให้กูทำแต่ความดี หมื่นวิชาแสนอาคมครูประสิทธิ์ ให้มีฤทธิ์ด้วยแรงครูอยู่เสมอ จักจำเริญรุ่งเรืองด้วยแรงครู จักเฟื่องฟูด้วยแรงครูคอยหนุนนำ ศิษย์คนใดดูถูกคุณของครู จะถูกครูลงโทษให้สาสม จะย่อยยับสิ้นทรัพย์จงระวัง เจ้าจะพังเพราะวิชาที่เจ้ามี สำนักสักยันต์อาจารย์เหล็กดำ ตั้งอยู่ที่ 168 หมู่ที่ 12 ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ 082 171 6524